ด้วยสิ่งนี้คุณไม่ต้องกังวลว่าโทรศัพท์ของคุณจะตกอีกต่อไป เป็นเชือกเส้นเล็กป้องกันการสูญหายสายชาร์จเร็วสายส่งข้อมูลแบบ 3 ใน 1 เดียว สามารถใช้กับหัวชาร์จและ power bank ได้ สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตและแล็ปท็อปได้ และคุณไม่กลัวที่จะทำโทรศัพท์พังโดยไม่ได้ตั้งใจ ล็อกโลหะผสมสังกะสีมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแข็งแรงและมั่นคง เชือกเส้นเล็กทำจากวัสดุทอข้ามความหนาแน่นสูง ซึ่งแข็งแรงและทนทานมาก ด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง 7 มิลลิเมตร มีความเหนียวทนทาน และทนทานต่อการดึง และการชาร์จเร็วสุด 60 วัตต์ นอกจากสายคล้องมือแบบสั้นแล้ว ยังมีแบบห้อยคอยาว 1.2 เมตร ซึ่งช่วยให้มือของคุณเป็นอิสระ
การชาร์จไม่กี่ชั่วโมงก็เพียงพอที่จะซื้อสายชาร์จหลายเส้น คุณเห็นไหมว่านี่ไม่ได้เป็นเพียงเชือกคล้องโทรศัพท์มือถือเท่านั้น แต่ยังเป็นสายชาร์จเมื่อคลายเกลียวและยังสามารถใช้เป็นสายส่งข้อมูลได้อีกด้วย ชาร์จเร็ว 60W ไม่ว่าจะเป็น Type C หรือ interface อื่นๆ ก็สามารถชาร์จได้ ตัวล็อกทำจากไทเทเนียม ซึ่งจะไม่เปลี่ยนสีหรือเป็นสนิมทำจากเชือกไนลอน ซึ่งมีความหนามากและไม่หลุดออกไม่ว่าจะเขย่าอย่างไรก็สะดวกสำหรับทุกคนในการเดินทางและเล่น ลักษณะยังดีมากคุณสามารถสวมไว้รอบคอหรือข้อมือเมื่อถ่ายภาพโดยไม่ต้องกังวลว่าจะสูญหาย หากคุณลืมนำสายชาร์จติดตัวไปด้วยเสมอเมื่อออกไปข้างนอกซื้อเลย และคุณสามารถชาร์จได้ทุกที่ทุกเวลา
ตอนที่ออกไปข้างนอกครั้งนี้ฉันรีบมาก จนไม่ได้เอาสายชาร์จมือถือไปด้วยแต่ฉันมีมันอยู่ มาและแสดงให้คุณเห็นความมหัศจรรย์ของมัน มันเป็นเชือกป้องกันการสูญหายแบบ 3 ใน 1 เดียวที่ดี สายชาร์จ เร็วสายส่งข้อมูล การคลายเกลียวสลักโลหะผสมไทเทเนียมจะกลายเป็นเครื่องชาร์จ และการงอสลักจะกลายเป็นเชือกคล้องโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสามารถใช้สำหรับการรับส่งข้อมูลได้ด้วย นอกจากนี้ด้ายนี้ยังทำจากวัสดุที่ไม่ขาดง่ายลองดูด้วยตัวคุณเองไม่ต้องกังวลว่าจะขาดหรือหลุดลุ่ย รวมถึงหัวโลหะโลหะผสมไทเทเนียมนี้ด้วย เนื้อสัมผัสของมันดีจริง ๆ ต้องมีสำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจและการเดินทาง รูปลักษณ์และความแข็งแกร่งอยู่ร่วมกัน ทนทานและมีเสน่ห์ เมื่อใช้ของแบบนี้เท่านั้นถึงจะรู้ว่าสะดวกแค่ไหน